เอาละครับกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ช่อง ZAMBUC CHANNEL อีกเช่นเคยครับวันนี้มาถ่ายงานนอกสถานที่ครับอยู่ ปราสาทศีขอนะครับ <coughs> ตอนนี้ บรรยากาศร้อนมาก ตอนนี้ทางน้องๆกำลังถ่ายทำกันอยู่ครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับบรรยากาศการถ่ายทำนะครับ เดี๋ยวนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ
ทีมงานตากล้อง กำลังถ่าย
เพราะเป็นการได้นำความรู้ที่เราเคยเรียนมาแล้ว ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่4เนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตได้จริงค่ะ
นี่ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
เราให้คุณปอดู
เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วบอก
ใช่ให้คุณปอดูว่าโอเคไหมถ้าไม่โอเคก็ซ่อม
สัมภาษณ์ตากล้องก่อนรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
ร้อนค่ะ
โอ้
รู้สึกร้อน
พี่หนาวอ่ะ
ฮะ
ต้องถ่ายตอนที่ว่าตลับ
ตอนนี้ก็พักเข้าร่มก่อนนะครับ
ไม่ต้องหรอก
ไปเช็คไฟล์ครับ
มันไม่เห็นไงว่าแบบมีรูปอยู่แล้วให้ช่างภาพเอารูปไปใส่แบบเหมือนหมุนหนังปิ้วอย่างเงี้ย
บรรยากาศร้อนมากครับ ท่านผู้ชม
มันหมุน
บรรยากาศวันนี้
ฉันเข้าใจคนเดียวแหละ
ตากล้องบ่นเก่งครับ เรื่องบ่นไว้ใจเขา
อ่า เขาขนาด
ห่อนแห้งครับห่อนแห้ง
เราจะเป็นผู้กำกับได้ยังไงวะ ไม่ใช่ตำรวจนะ
ร้อนมากมากเลยท่านผู้ชม เข้าร่วมก่อนเนาะ นี่ก็เป็นทีมนะครับน้องๆจากโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยนะครับ จวดครับวันนี้จวดฮ้อนครับฮ้อน กินก่อน
ครูคะเสร็จแล้วค่ะ
ถ้าถ่ายเสร็จแล้วก็กลับบ้านได้เลย
โอ๊ย
ถ่ายยัง อัพถ่ายวิดีโอยัง
ให้ดูก่อนเผื่อซ่อม
อัปสราถ่ายยัง
นอนเลยอ้าวดูแล้วก็
อัปสราถ่ายหรือยัง
พรุ่งนี้จะได้ซ่อม
ถ่ายแล้ว
ไปกลางตรงโน้นเลย
อยากกระโดด
มีรถอีกมีรถอีก
ครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็เดินทางมาเที่ยวได้นะครับ ที่อำเภอศรีขอรภูมินะครับ ในปราสาทศีขอครับ วิวดีครับดูบรรยากาศ ดีมากมีน้ำให้โดดเล่นด้วยไม่ใช่ ท่านใดที่มานะครับจะเป็นเส้น สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับเป็นทางผ่าน นะครับเปิดดูใน GPS พิมพ์ปราสาทศีขรภูมินะครับมา ได้เลยครับ โอ้โอ้โอ้
ผสมแปลว่าหมัก หมัก
กลับบ้านได้ยัง
ฮะ
เออแล้วป้าแดดเดียว
ยัง หมัก
เหมือนหมักหมู
แม่ภาษาลาวได้เอือบไปดิ
มากะเอาไปตากเนี่ยไปตากขนาดไหนคือแล้วป้าแดดเดียว
เออ เออ ก็เขาหมายถึงว่าเอือบแล้วเอาไปตาก
เออก็รูปแล้วป้าแดดเดียว
ปลาเด็กเดียวอย่างปลาแดดเดียวค่ะปลาแดดเดียวไม่ปลาเดือดเดียวหรอกนะคะ พี่แกล้งอย่างแล้วเนี่ย
ทำอะไรอยู่ครับ
เขิน
อธิบายครับทำอะไรอยู่ครับวันนี้
เอ้ยอธิบายไงวะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันวันนี้
วันนี้เรามาถ่ายองค์ปราสาท
รู้สึกยังไงกับการมาถ่ายงานครั้งนี้ครับ
รู้สึกร้อนและเหนื่อยมากหิวเนื้อย่างกัน
เสร็จจากนี้เราจะไปไหน
เนื้อย่างเย้
เครียด เอาบายบายท่านผู้ชมก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ
นะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
กิ้งกิ้ง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm